ผู้จัดการเราผู้จัดการแล้วก็พนักงานขายอะ อันนี้คือมึงถ่ายแล้ว
กูได้อยู่
แล้วเราเปิดคลิปยังไงเนี่ย
ยังครับ
แล้วมึงสภาพกูด้วยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกับตัวเอง
มาตามรอยได้นะ
ฮะ
มาดักได้นะครับ รอยครับถ่ายแล้วครับ หลังๆมากูเริ่มพูดไมารู้เรื่องแล้วเว้ย
แล้วคือมึงจะให้กูพูดด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับ เด่นๆเลยครับผมเมนูวันนี้เราจะทำอะไรครับพี่ตังครับ
นี้เราจะทำต้มไก่ต้มยำไก่ต้มแซ่บไก่ใส่ กัญชา มันจะมีความพิเศษของมันอยู่
ไงเพราะว่าถ้าต้มไก่ปกติคือเราไม่ทำอยู่แล้ว
ไปดูที่อื่น
ใช่ใช่ไปดูที่อื่นนะมึงจะคาดหวังเอาต้มไก่ปกติจากช่องที่เคยกินอาหารแมวเป็นไปไม่ได้ นะ
มีอาหารแมวด้วย
กูเคยทำกะเพราอาหารแมวมาเรากำลังเตรียมอุปกรณ์เตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้18 บวก
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีถอดเสื้อถอดกางเกง อันนั้นคือเด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองและผู้ปกครองก็ควรได้รับคำแนะนำจากเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือไปนั่งสอนเหี้ยเลย
นะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้ขอเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ
จากวันนั้น ฉันเลือนเอาไว้ดูเธอไป
โอ้ นี่ครับเริ่มแล้วฮะ คลิปทำอาหารชอบทำเห็ดตีนตลอดเลยพวกกูอ่ะ นี่
เฮ้ย
เรา
วิวโคตรดีอ่ะ
ใช่ไหม
วิวหลักล้านอ่ะเกินวะ พูดโคตร
กูว่าน่าจะได้อยู่
โคตรยอ
สไตล์แบบว่าดอหอคุกกิ้ง เด็กหอ
เด็กหอเด็กหอ
เด็กหอทำอะไรอย่างนี้แหละ พื้นที่มีจำกัดครับเราก็วางไว้ที่ขอบระเบียงฮะนี่ยังไงฮะเราก็รออะไรครับ
มาน้ำเดือด
นี่
ไม่มีอะไร
สรุปมึงเข้าสายเขียวได้ไงกูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ
มวนแรกคือ
ครั้งแรกกูดูดอินทผลัม
อ่า
รุ่นพี่
ฮะ
รุ่นพี่แบบเอามาให้ดูดเว้ยแล้วทีนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงวะกูก็ลองไง
อ่า
กูก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะกูก็ได้ยินแต่ชื่อมันอะกัญชาแล้วแต่ว่าตอนนั้นแต่ไม่รู้สึกกลัวอะไรนะไม่รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งคือยาเสพติดหรือคืออะไรขนาดนั้นอะอาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นพี่ที่กูดูดอะคือค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงวะกูเคารพนับถืออยู่อะประมาณแบบมันก็
อ่า อ่า อ่าอ่า เขาไม่ได้หลอกกูแน่ๆ
ไม่ใช่คนที่แบบเหลวไหลอะเป็นคนแบบทำการทำงานเลยนะเว้ย
ใช่คนที่หลอกมึงไปหาเสียงกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เออโอเคโอเค
คนเดียวกันแหละ
โอเคโอเคโอเค
กูก็เลยดูดเว้ยกูก็ดูด
อ่า
ไปทีนึงปุ๊บเขาก็ยื่นมาอีกเขาดูดวนยังไงดูดวนจนเสร็จปุ๊บเขาก็ยื่นมากูว่าอย่าเอาต้องเอาอีกเหรอ
อ่าอ่า อ่าอ่า
กูแค่อยากรู้เฉยๆอะกูไม่ได้อยากแบบเฮ้ยแบบดูดเต็มขั้นอะไรอย่างนั้นอะปุ๊บเขาบอกน้อง
อืม
พระพุทธพระธรรมต่อเลยพระธรรม
อ่า
กูก็พระธรรมปึ๊บพระสงฆ์พระสงฆ์น้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปึ๊บกูก็สามปื๊ดติดเลยอริยสัจสี่อริยสัจสี่
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
ปื๊ดมรรคมีองค์แปดไหม
อ่าอ่า
กูไม่ไหวแล้วกูแค่อริยสัจสี่กูพอกูก็ดูดปุ๊บสี่ครั้งเริ่มมึนเริ่มเมาเริ่ม
อ่า อ่า อ่า
มันมึนอ่ะมันคือแบบอาการเหมือนคนแบบกินเหล้าเยอะๆอะแล้วมึงเมาอ่ะแต่อาการมันจะหนักกว่านั้นเว้ยคือมันแบบมันเหวี่ยงมันโอ้โหหลายอย่างแล้วก็สักพักนึงมันก็อยู่ตัวมันก็เริ่มแบบเมาเมาเคิมเคิมเหมือนแบบเหมือนกินเหล้าอ่ะแต่ว่ามันจะอารมณ์แบบอารมณ์ดี
อ่า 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 อ่าอ่า อืม
แต่แบบโหนกแก้มมันจะยกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ประมาณแบบเราอยากยิ้มอยากอะไรตลอดเว้ย
อ่า
แล้วสักพักนึงก็แบบรู้สึกหิวหิวหิวเหี้ยๆเลยกูก็เลยแบบพี่เราลงไปหาข้าวกินมาบอกเออไปเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวแล้วก็ไปกินข้าวเขาก็ตาแดงก่ำกันหมดเลย
อ่า
แต่เขาก็ไปกันได้ปุ๊บเอาไปถึงก็สั่งร้านอาหารตามสั่งอ่ะ
อ่า
สั่งมามีเมนูที่กูจำไม่ลืมเลยนะยำไข่เยี่ยวม้า
อ่า อ่า
ยำไข่เยี่ยวม้าที่มันมีกุ้ง on top อยู่ข้างบนไข่เยี่ยวม้ามึงนึกภาพตามกูไข่เยี่ยวม้าครึ่งซีก
อ่าอ่า อ่า
เสิร์ฟเป็นครึ่งซีกเลยนะเว้ย
อ่า
แล้วเป็นจานอ่ะแล้ววนรอบจานมา
อ่า
มีไข่เยี่ยวม้าครึ่งซีกวางเต็มเลยแล้วก็ข้างบนมันจะ on top ด้วยกุ้งหนึ่งตัว
อ่า
กุ้งลวกมาพอดีมาก
อ่า
แล้วมีกระเทียมโทนวางอยู่ข้างบนกุ้งอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
get ว่า
อ่า
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ข้างบนราดรอบๆกินเข้าไปมันแบบแม่งอร่อยมากอร่อยสัตว์อร่อยเหมือนแบบไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบ
อืม อ่า อ่า
เข้าถึงความอร่อยแบบสุดๆอ่ะ
อ่า เอาละครับเฮ้ยเราเริ่มขั้นตอนแล้ววะ
อืม
ไม่มือกู
อ๋อ
สอกกู นี่ใส่ผงอร่อยอร่อยลงไปหนึ่งก้อนนะครับ
อืม
อร่อย
ก็นั่นแหละนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเว้ยที่ทำไมกูถึงแบบ
มาสายนี้
ได้ดูดครั้งแรก
อ่า
แล้วก็จริงๆไม่ติดเลยไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้เสพกัญชาไม่ได้ดูดกัญชาแล้วแบบเฮ้ยมึง
อ๋อ ไม่ติดเลยคือใครชวนก็ไป <laughs> ไม่ติดเลย
เออ <laughs> หลังจากนั้นก็ห่างหายจากมันมานานเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่กับพี่ที่สงขลาไงเราอยู่ตรังใช่ไหมล่ะเราก็อยู่กับพวกเพื่อนๆอยู่กับอะไรตรงนี้ทีนี้ก็กลับมาดูดอีกทีนึงก็ที่สงขลาเหมือนเดิม
อ่า อ่าอ่า อืม
เวลามาทำกิจกรรมทำค่ายทำอะไรอ่ะเวลาเราไปนอนที่บ้านเขาอ่ะ
อืม อืม
เราก็จะได้แบบได้ดูดได้อะไรกับเขาด้วยใช่ไหมล่ะเขาก็ชวนเราก็อ่ะเราก็รุ่นพี่ชวนเราก็ไป
อ่า อ่า
ก็ดูดพักหลังเริ่มดูดบ้อง
อ่า
มารอบสองดูดบ้องที่มึงไปกับกูมึงจำได้
<laughs> อ่านั่นแหละ
คือไอ้บ่าวมันไปด้วยอ่า
อ่ากูโกรธสัตว์อ่ะ <laughs> กูโกรธสัตว์อ่ะวันนั้นอะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ต่อไปเราจะใส่ไก่นะครับ ไก่อร่อยอร่อยไก่ยั่วๆจ้าไก่ยั่วๆจ้า
แก่เยอะๆจ้า
อุ้ยต้มไก่แล้วครับ อุ้ย เอามา อ่ะครับวันนั้นนะเหตุการณ์วันนั้นพี่
ก็คือเราก็ดูดกันใช่ปะล่ะ
อ่า
ทีนี้กูก็ดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บชี้แต่ดูดบ้องแม่งเมากว่า
อ่า
แม่งเมาแบบเมาสัตว์คือกัญชามันแบบออกฤทธิ์ผสมผสานใช่ไหมมันมีกระตุ้นประสาทกดประสาทแล้วก็หลอนประสาทอะไรเงี้ยมันออกฤทธิ์แบบผสมผสานหมดเลยทีนี้มันก็เลยมี
อืม อืม อืม
feeling แบบพวกเนี้ยอยู่รวมหมดเลยเว้ยคือเราก็ได้ยินแต่สรรพคุณมันอะชื่อเสียงมันอะว่ามันออกฤทธิ์ผสมผสานแต่เราไม่เคยแบบสัมผัสว่าเฮ้ยที่แม่งผสมผสานขนาดไหนอะไรเงี้ยมันมีช่วงที่แบบ
อ่า อ่า
ตื่นตัวมีช่วงที่แบบว่าอยากอยู่เงียบๆเฉยๆแบบไม่พูดไม่อะไรซึมอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า อ่า
แล้วก็จะมีช่วงที่มีอาการหลอนด้วยนะเว้ย
อ่าฮะ
เออแล้วก็แบบ เดี๋ยวเราต้องเล่าช็อตมึงอ่ะ
อ่าโอเคได้ได้ได้
<laughs> คือช็อตมึงก็คือเราไปดูกันดาดฟ้าแหละแต่ก็เปิดเพลงเลยเหี้ยว่ามันแบบเฮ้ยฟังเพลงอะไรอ่ะมันแบบ
อ่าใช่ อ่า อ่า
feeling มันดีมากเวลาเราดูกัญชา
อ่ามันจะได้แบบกระตุ้นคูณสองอะไรอย่างงี้อ่า
เออมันแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดแล้วก็อะไรก็มีน้ำวงน้ำหวานมีน้ำผลไม้มีอะไรก็เอาขึ้นไปกินกันข้างบนอ่ะทีนี้ปุ๊บ
อืม
ก็เป็นจังหวะที่ไอ้บ่าวก็ดูดปุ๊บมันดูดไปสองหลุมใช่ไหม
อ่า กูโดนไปสองเองกูโดนไปแค่สองเองเพื่อน
<laughs> คือหลุมแรกอ่ะหลุมแรกไม่มีปัญหาหรอกหลุมแรกมันก็นั่งอยู่ปกติชิวอะไรคุยอะไรก็ขำคุยอะไรก็
อ่า นะ แต่ตอนนั้นน่ะในความรู้สึกกูคือหลุมแรกอะกูเริ่มแบบตัวหนักแล้วนะ
เออ
แบบไอ้เหี้ยมันแบบ
แบบ มันหนักแบบอยากหาอะไรพิงอะไรอย่างเงี้ยฮะจังหวะนั้นเนี่ยก็ยื่นหลุมสองมาจังหวะหลุมสองเป็นไงต้องเล่าไว้ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
เออ เออเออเออ กูคือกู คือกูอ่ะเออนะเดี๋ยวก็คือกูอ่ะ ขออนุญาตฟิปคือกูเองอ่ะกูยังจำคำพูดพี่เขาได้เลยว่าแบบ
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งสักทีสุดท้ายว่องก็วนมาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
กูก็โดนลุมสองไปก่อนหน้านี้มันเป็นเราไปทำงานค่ายอะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วกูก็เลยแบบว่ามันมีข้าวต้มมัดเหลืออยู่กูกินเยอะสัสอ่ะกูกินข้าวต้มมัดมาเต็มแบบอิ่มแบบสุดๆอะไรเงี้ย
เออ เออ <laughs> เต็มแม็ก
เต็มแม็กข้าวต้มมัดเลยพอกูโดนลุมสองเข้าไปปุ๊บจังหวะแรกที่โดนเข้าไปอ่ะมันเหมือน
เออ
สมองดับอ่ะมันแบบข้างหน้ามันแบบ
ไปหมด
มันวุบแล้วแบบ
ครั้งแรกมันจะตกเครื่องบิน
แล้วกูเริ่มประคองแบบเอาหัวยึดตรงอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วกูก็ต้องเอามือแบบค้ำหัวตัวเองไว้
เออเออ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่อ้วกออกมาคือกูยังไงกูตายแน่ กูก็เลยข้าวต้มมัดที่กูกินมาทั้งหมดอะเต็มดาดฟ้าเลยไอ้เหี้ย
ก็คือมึงก็ตรงนั้นเลยอ่ะ
ตรงนั้นเลยกูก็อ้วกตรงนั้นเลยกางเกงอะไรโดนแบบ
เออ ใช่ คือสิ่งที่พวกกูพยายามจะทำก็คือแบบพยายามที่จะไม่ขำมึงเว้ย
ก็นั่นแหละก็อ้วกกันไปเนาะแล้วกูไม่คือกูไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเว้ยแต่แค่ตอนนั้นแค่รู้สึกว่าแบบคือต้องไปนอนอ่ะความรู้สึกคือกูแบบกูต้องนอนอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าตื่นมาประมาณเราตื่นมาประมาณเที่ยงประมาณอะไรอย่างงี้เนาะจำได้ว่าแฟนพี่เขาติดโควิดด้วย
อืม อืม ใช่
ตอนนั้นเป็นช่วงแบบโควิดกำลังระบาดแบบใหม่ๆ
อืม
แล้วก็มึงตั้งอย่างนั้นมึงตั้งแบบมึงตั้งอย่างนั้นมึงไม่ร่วงหรอแต่นั่นแหละก็สุดท้ายก็กูขึ้นไปดูเศษซากอะไรเงี้ยแล้ว แห้งแบบรู้สึกว่าแบบกูเสียดายข้าวต้มมัดไม่อร่อยเว้ย
อืม
นั่นแหละก็อ้วกประมาณนั้นนะเหตุการณ์ นะครับ ต่อไปเราจะแพนไปในสิ่งที่ เด็กๆต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ปกครองถึงจะใช้สิ่งนี้ได้นะครับนั่นก็คือ
อืม ก็คือกัญชาครับ
กัญชาครับผม
ใช่
เราใช้เพื่อการปรุงอาหารเท่านั้นไม่ได้เสพคือเสพมาเสพรอบนอกแต่ว่าไม่ได้อันนี้เราจะใส่เข้าไปครับ
สักสองหยิบมือ
สักสองหยิบมือครับ
โอเค
โอเคพอแล้ว
คน
เขาเรียกว่าให้มันได้อุ้ย เกิด <laughs> แมวกระโดดเลยให้ได้เขาเรียกว่า feel เฉยๆกินเอา feel นะครับ เหมือนกับต้มเป็ดที่เขาใส่ใบกัญชาแต่นี่คือเราใช้ดอก
<laughs> ดอกเลยอ่ะ
ใช้ดอกเลยเหรอครับกลิ่นชัดเจนนะ
กินอะไร
กลิ่นเนื้อ <laughs> กลิ่นเนื้อชัดเจนนะครับเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
โอ้โหนี่ครับ นี่
อุ๊ย
ต้มยำไก่ <laughs> ใส่กัญชา ไอ้
ขนาดยังไม่ได้กินนะยังไม่ได้ดูดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ครับโอ้ยเห็นตีนครับต้มยำไก่ใส่กัญชาครับ
ไปครับ
อร่อยเลิศ
อร่อยเลิศหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟครับแล้วก็บีบมะนาวลงไป
นี่เป็นอันจบครับ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ต้มไก่ใส่ กัญชา
มะนาวใส่สัก3 ซี่พอค่อยเติมเอา
เชี่ยกับแก้มชั้นดี เห็นตีนอยู่แบบนี้ เดี๋ยวเราเป็นดอหอคุกกิ้งไง
ใช่ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยเย้
Bye, have a great time.
นี่นะคือเราจำเป็น
อันนี้น่าจะสารจำเป็นก็อยู่
กำลังเห็น ออกมาออกมาออกมา
ASMR กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ไปดูครับ ดูหมอลำแบบอะไรเสียงอ่ะกุ้งกุ้งกุ้งอ่ะ อร่อยเลย
ปิดกล้องไป กินข้าวเลย
ปิดกล้องเลยเหรอ
จริงจังเลย
ปิดกล้องเลยไหม โอเคเธอปิดกล้องเลย
ไม่ปิดคลิปเหรอ
กูเลยปิดแล้ว
โอเค
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่